พรีเมียร์ลีกเปิดโผรายชื่อ 6 ผู้เข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคม นำทัพโดย 3 ตัวเต็งอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกจอมทัพของลิเวอร์พูล ดีแคนไลท์มิดฟิลด์ของอาร์เซนอล และคริสเตียนโรเมโรกองหลังของท็อตแนมฮอตสเปอร์ ส่วนแข้งผู้เข้าชิงคนอื่นประกอบไปด้วยดักลาสลุยของแอสตันวิลล่าที่กำลังมีข่าวจะมาเป็นตัวตายตัวแทนของเควินเดอบรอยน์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เปโดเนโตของวูฟแฮมตัน และไบรอัน เอมเบอูโมของเบรนท์ฟอร์ด พร้อมรับบทตายอยู่ทั้ง 3 คน โดยเดือนนี้ซงเฮงมินกองหน้าของท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าของรางวัลประจำเดือนก่อน ไม่ถูกเสนอชื่อ แต่รองดาวซัลโวร่วมอย่างซาร่ามีชื่อปรากฏอีกครั้ง ด้วยผลงานยิง 5 ประตูจากการลงเล่น 3 นัด สตาร์อียิปต์วัย 31 ปี ยิงเบิ้ลให้กับหงส์แดง เสมอไบรตันไป 2-2 และเอาชนะเพื่อนบ้านอย่างเอเวอร์ตันในเกมดาร์บี้แมตช์เมอร์ซี่ไซด์ไป 2-0 ก่อนจะปิดท้ายเดือน ด้วยการทำอีกหนึ่งประตูในเกมถล่มนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-0 ส่วนทางโรเมโรแม้จะไม่มีประตูหรือแอสซิสต์แต่ด้วยผลงานเก็บคลีนชีทช่วยให้ทีมเอาชนะลูตันทาวน์กับฟูแล่มทำให้เซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกรายนี้เป็นแนวรับเพียงรายเดียวที่ได้เสนอชื่อเข้าชิง ขณะที่ดีแคนไลท์คุมแดนกลางช่วยปืนใหญ่เฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 1-0 จากนั้นก็ยิงไกลจาก 35 หลาปลุกความหวังช่วยทีมบุกเสมอเชลซีไป 2-2 ก่อนจะทำแอสซิสต์ประตูแรกในเกมที่ถล่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป 5-0 ดักลาสลุยจากแอสตันวิลล่าเป็นมิดฟิลด์อีกหนึ่งคนที่ถูกเสนอชื่อจากการทำ2ประตู 1 แอสซิสต์ช่วยให้ต้นสังกัดขึ้นตำแหน่งท็อปโฟร์ไบรอัน เอมเบอูโมทำผลงาน 2 ประตู 2 แอสซิสต์โดยเกิดขึ้นในเกมที่เอาชนะเบอร์ลี่และเชลซี และคนสุดท้ายเปโดเนโตตัวรุกคนสำคัญของวูฟแฮมตันเข้าชิงเป็นเดือนที่ 2 ติดต่อกัน จากการทำ3 แอสซิสต์